สวัสดีวันอาทิตย์พี่น้องมือนี้ มีเมนูกินดิบพี่น้อง อาหารญี่ปุ่น ใส่กับซอสขมๆบ้านเฮาบ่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 ซอสวาซาบิได้พี่น้องเด้อนี่ครับก็มีนี่ครับ แซลมอนสดๆพี่น้อง เยอะมาก นี่ครับ กินกับนุ้ยพี่น้องใส่กรอกอีสานน้ำเพื่อ ข้าวเหนียวมากเป็นกระติบอีกพี่น้องพี่ พี่ใส่กรอกอีสานเต็มอาญะอยู่พี่น้องเลยจักสิกินอีหยังหรอวะ จักสิกินอีหยังเด้อวะ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง เอ้ยขับปาด มึงกินปลากินนี่พี่น้องวะ กินกับนุ้ย นุ้ยเหลียงเขาพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเว้ยเพิ่งเพิ่ง มาพี่น้องลุยกับพี่ยีซี เฮ้ยขักขนาดพี่น้องเลย กินสดสด กินสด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 เลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเลยกินกับพี่ซี ครับก่อนที่กินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆพี่ซีนะครับนะครับก็มีแตงดองมีอย่างนะครับ พริกหน่อยพร้อม ใส่ขออนุญาตใส่มือได้พี่น้องค่อยแซ่บ อือน้ำจิ้ม ขมขม แตงดอง เจ้าผม โอ้ ลวกเส้นนุ้ยเลี้ยง ไม่อย่างคือยาวแต่บัดที่ไหนที่กินได้บัดพี่น้องเลย เอ๊ะ เออจริงเหรอ เด็ดกันพี่น้องเลย อืม ใส่กินทั้งใส่มือเอาเลยพี่น้องเลย เอาปานนี้ละลูกทุ่ง อืม อืม จิ้มวาซาบิ คักขนาดเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย วางมือนี่ละ พริก บาซาบิอีสานเฮามื้อนี้ ข้าวเหนียว ตอนปลาไปซีดู จำกับน้ำจิ้มขมๆเว้ย ไส้กรอกอีสาน อืม พริก สดอีหลีพี่น้อง หวานช่วยๆตัดกันน้ำจิ้มผมโว้ย อืม อืมสลัดเปลือกพี่น้อง ไม่หมูหวาน จากลอง อืม ทางอีหลีพี่น้องนะ อืม ขั้นกินไปเรื่อยๆพี่น้อง ไส้กรอกอีสานทำ อืม กินกับนุ้ย อืม เส้นมาม่า สีสดใสจิ้มกับน้ำจิ้มบาซาบิ อืม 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 ผักตก แจงดอง แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บอีหลี ข้าวเหนียว สดๆเลยพี่น้องจิ้มกับน้ำจิ้มขมๆโอ้ยเข้ากันใคร จังดองละ แล้วก็ข้าว อืมอืม อืม ขม จวดจัดฟาดบึ้มพี่น้องเลย ครับ ผมพีซีกับเพื่อนยาวหรอกพี่น้องเอาก็ หอมปากหอมคอแล้วครับเด้อถ้ามาคลิปกิน แซลมอนสดๆแจ่วขมๆแบบว่าแซลมอนอีสานเขานะครับเนาะเมนูมื้อนี้นะครับแซลมอนอีสานกินกับนุ้ยไส้กรอกอีสานความผักสดๆเท่านั้นเลยครับเด้อ ครับพี่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยพี่น้องเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมขอคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่